Case Study ชุดที่ 10 ซื้อสินค้าและบริการเป็นเงินเชื่อ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 68 สั่งซื้อสินค้าจากบริษัท เบบี้มอนสเตอร์ จำกัด เลขที่ IV25020001 มีรายการดังนี้ อ่างล้างหน้า 3 ชุด ชุดละ 2,500 บาท สุขภัณฑ์ชักโครก 2 ชุด ชุดละ 3,500 บาท และชุดสายฉีดชำระ 2 ชิ้น ชิ้นละ 470 บาท ค่าติดตั้ง 1,500 บาท เข้าไปที่หน้าตาโปรแกรม Smartbiz 366 ของเรานะคะ ให้คลิกเข้าไปที่ Procure to Pay นะคะ เลือกเป็นซื้อเชื่อนะคะ หลังจากนั้นให้กดที่เพิ่มซ้ายมือหรือว่าเครื่องหมายบวกนะคะ ให้เลือกวันที่ตาม Case Study ของเรานะคะ คือวันที่ 25 กุมภาพันธ์ค่ะ หลังจากนั้นให้ใส่ชื่อผู้จำหน่ายนะคะ เป็นบริษัท Baby Monster ค่ะ เนื่องจากเป็นขายเชื่อนะคะ ของเราจะมีเครดิตนะคะ 30 วันค่ะ และการอ้างอิงอย่างอื่นนะคะ เราจะยังไม่มีนะคะ เรามาใส่ที่เลขที่เอกสารใบในบิลซื้อเลยนะคะ ก็คือ IV25020001 ค่ะ หลังจากนั้นมากดเพิ่มรายการนะคะ เลือกที่อ่างล้างหน้านะคะจำนวน 3 ชุดนะคะ ขออภัยค่ะ เรากดเลือกผิดนะคะ เพราะนั้นเราจะเลือกรายการอื่นต่อเลยนะคะ เป็นสุขภัณฑ์ชักโครกนะคะจำนวน 2 ชุดนะคะ ต่อไปเป็นชุดสายฉีดชำระนะคะจำนวน 2 ชิ้นนะคะ จากนั้นให้กดเพิ่มอีกหนึ่งรายการนะคะ เป็นงานบริการและติดตั้งนะคะ ตรวจสอบรายละเอียดนะคะ มีการหัก withholding tax ของงานติดตั้งแล้วนะคะ 3% รายละเอียดของประเภทนะคะ ให้เลือกเป็นมาตรา 3 นะคะ ประเภทเงินได้นะคะ ประเภทที่ 1 นะคะ หลังจากนั้นให้กดบันทึกนะคะ แล้วเราจะมาดูหน้าตาของใบกำกับภาษีใบส่งของใบแจ้งหนี้ในกรณีซื้อเชื่อของเรานะคะ โดยกดที่พิมพ์ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตานะคะ ใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้นะคะ แล้วก็รายการสินค้าที่เราซื้อนะคะ มีจำนวนรวมนะคะ มีรายการหัก withholding tax เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ